สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู ลูกตาลที่เก็บไว้ แล้วก็เอามาเพาะนะครับนี่ ที่เก็บได้มาแล้วก็จะเอามาเพาะ นะครับตอนนี้เราก็จะเปิดดูลูกตาล นี่ครับประมาณ สัก300 3,000ครับ3,000กว่าลอนนะครับ แล้วครับเข้าลอนหนึ่งก็มีประมาณ ครับ เพาะไว้เรียงกันแล้วก็ฉีดน้ำเข้าทุกวันนะครับให้มันชุ่ม เดี๋ยวถ้ามี แต่ก็อย่าวางหนานะครับวางประมาณสัก แค่นี้ วาง ต่อกันไว้ครับ แต่ด้านหลังเอาถุงปุ๋ยนะครับเอาถุงปุ๋ย วางไว้ข้างล่างหน่อยครับเพื่อ ไม่ให้ตาลมันเจาะหน่อทะลุไปนะครับ พอหลังจากนั้นก็เอาใส่กะละมังก็ได้นะครับ เรามาดูการเพาะในกะละมัง เพาะในกะละมัง นะครับ เพาะในกะละมังเราก็มาดูในการเพาะใส่กะละมังไว้นะครับ อันนี้เพาะใส่กะละมัง นี่เพาะใส่กะละมังไว้หน่อจะขึ้นอย่างนี้ครับเนี่ย อันนี้ก็จะขึ้นยอดแล้วครับทีนี้ก็จะขึ้นยอดแล้วเนี่ยสีเขียว อันนี้สีเขียวฝั่งนี้ก็ขึ้นยอดแล้วครับ ทีแล้วก็มาดูลุงดำมาดูฝั่งนู้นนะครับ ลุงดำที่เพาะไว้ฝั่งนู้นเข้ามาดูนะครับไม่แค่นี้ นะครับตามมาดูนะครับ วันนี้ลุงดำก็ เพาะมาดูทีตรงนี้ครับ ที่เพาะแล้วก็ใส่กะละมังไว้ ตอนนี้ลุงดำก็ใส่กะละมังไว้นะครับ ด้านนี้ใส่เต็มนี้เลยครับเนี่ย ประมาณสัก30กว่าลอนนะครับ30 ถึง 40 ลอนเลยครับ มันยังไม่งอกเลยนะครับอันนี้ก็งอกบ้าง นี่ก็งอกบ้างอันนี้ก็ใช่นะครับเนี่ย ตาลเพาะใส่กะละมัง ได้ประโยชน์2อย่างได้ดอกไม้ด้วย นี่ก็ได้ด้วย นี่ครับ การใส่กะละมังที่ลุงดำเคยบอกไว้ว่าเจาะรูน้ำประมาณแค่นี้ นี่เจาะรูน้ำตรงนี้ เจาะรูน้ำประมาณครึ่งหนึ่งของไอ้ตัวนี้นะครับนี่ กะครึ่งหนึ่งของกระแสนะครับ ลุงดำก็เจาะไว้เดี๋ยวลุงดำจะให้ดูนี่ครับนี่ ให้ดูการเจาะรูน้ำนะครับเพื่อประหยัดน้ำ นี่เพื่อประหยัดน้ำตรงนี้นะครับ นี่ตาลที่ลุงดำเพาะไว้ตรงนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวถึงเวลาแล้วจะเอาไปใส่ถุงดำเพาะอีกทีหนึ่ง มาดูที่งอกนะครับตอนนี้ลุงดำเพาะโดยไม่ต้องใส่กระมังกองไว้เฉยๆมาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ครับ มาดูฝั่งนี้เดินมาฝั่งนี้นะครับ อันนี้งอกแล้วไปแล้วเดี๋ยวลุงดำก็จะเก็บไว้ใส่ถุงดำ เอาดินใส่ แยกหน่อไผ่หน่อมันต้นไผ่ต้นมันใส่ถุงดำแบบต้นนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ถุงดำแบบนี้แล้วก็แยกหน่อไผ่หน่อ อันนี้พอนะครับ เตรียมไปปลูกส่งได้นะครับ ตรงนี้ก็เพาะแบบธรรมชาติ เพาะรอบแรกผมดำเพาะอย่างนี้ กองไว้เฉยๆครับ เดี๋ยวด้านหลังมันจะมีปูนอยู่ด้วยนะมีดิน เจอปูนมันก็ขุดออกมาก็เอาใส่ถุงได้เลยครับ นะครับแค่นี้นะครับจากลุงดำครับ นี่ตาลนะครับฝั่งนี้นะครับ สวัสดีครับ